อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้ตามเป้า บุกชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง แซงขึ้นจ่าฝูง นำหน้าอาร์เซนอลหนึ่งคะแนนแล้ว แถมยังเตะน้อยกว่าอีกหนึ่งนัดอีกด้วย ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฟูแล่มปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ ณ สนามคราเวนคอตเทจ แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกเยือนฟูแล่ม เป้าหมายคือชัยชนะ เพื่อลุ้นแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกแข่งกับอาร์เซนอล เริ่มเกมแค่สามนาที แมนซิตี้มาได้จุดโทษอย่างรวดเร็ว ฮูเลียน อัลวาเรส โดนทิมรีมทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ เออร์ลิง ฮาแลนด์รับหน้าที่สังหารเข้าไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เป็นประตูที่ สามสิบสี่ ในพรีเมียร์ลีก เท่ากับสถิติแล้ว และเป็นประตูที่ ห้าสิบ รวมทุกรายการ นาทีที่ สิบห้า ฟูแล่มตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ได้อย่างรวดเร็ว แฮร์รี่ วิลสัน โหม่งชงให้กับคาร์ลอส วินิซิอุส กระทุ้งด้วยซ้าย ผ่านเอเดสันเข้าไปไม่พลาด หลังจากนั้นเจ้าบ้านก็เสียทีมเรียมที่มีอาการบาดเจ็บเล่นต่อไม่ไหว ส่งอิซาดิยอปลงแทนนาทีที่ ยี่สิบสอง พอเสียประตู แมนซิตี้เดินหน้าบุกชุดใหญ่ นาทีที่ สามสิบหก ก็มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเป็น สองประตูต่อหนึ่ง ริยาดมาเรส ผ่านให้กับอัลวาเรสยิงด้วยขวาจากหน้ากรอบเสียบมุมบนเข้าไป ครึ่งหลังแมนซิตี้เดินหน้าบุกต่อ นาทีที่ สี่สิบเจ็ด แจ็คกิลีดผ่านให้กับฮาแลนด์ยิงด้วยซ้ายไปติดเซฟแบนเลโน ทีมเยือนครองเกมได้ดีนาทีที่ เจ็ดสิบสาม เกือบได้ลูกสามอีกครั้ง มาเนลอาคานจี้ชงให้กับโรดี้โมอีกทอดแต่ก็ยังไม่ผ่านมือเรโน่ จบเกม แมนซิตี้บุกชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง แซงขึ้นรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้แล้ว และยังเหลือเกมตกค้างในมืออีกหนึ่งเกมอีกด้วย เบร์นาโด ซิลวา กองกลางทีมชาติโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อธิบายถึงลักษณะนิสัยของเออร์ลิง ฮาแลนด์และคริสเตียโน โรนัลโดที่แตกต่างกันอย่างมาก เบร์นาโด ซิลวา หนุนหลังเออร์ลิง ฮาแลนด์ให้คว้าบัลลงดอร์ปีนี้ หากแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซิลวาวัย ยี่สิบแปด ปี รู้ว่าต้องทำอย่างไร จึงจะได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก หลังจากใช้เวลา แปด ปีที่ผ่านมา ในฐานะเพื่อนร่วมทีมของคริสเตียโน โรนัลโดในทีมชาติโปรตุเกส เขาเชื่อว่าฮาแลนด์มีความกระหายในการทำประตู เช่นเดียวกับชายผู้คว้าบัลลงดอร์ถึง ห้า ครั้ง ในช่วงอาชีพค้าแข้งอันรุ่งโรจน์ ฮาแลนด์ซัดไปแล้ว สี่สิบเก้า ประตูในฤดูกาลแรกของเขาที่เอติฮัดสเตเดียม ขณะที่ลูกทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนส์ลีก และ เอฟ เอ คัพ โดยซิวากล่าวว่า ผมมองว่าเออร์ลินจะได้รางวัลบัลลงดอร์ เพราะเขาไม่ใช่แค่เป็นผู้เล่นที่ดี แต่เป็นคนที่ดีมาก และผมหวังว่าหมายความว่าเราจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก และแชมเปี้ยนส์ลีก ผมเชียร์เขา เออร์ลิงและคริสเตียโนมีบุคลิกที่แตกต่างกัน เขาเป็นคนที่แตกต่างกันมาก แต่ในสนาม ผมคิดว่าคุณสามารถพบความคล้ายคลึงกันได้บ้าง เมื่อเขาอยู่ในกรอบเขตโทษ เออร์ลิงมีความกระหายที่จะทำประตู คริสเตียโนก็มีเช่นกัน เมื่อบอลอยู่ใกล้ประตู เขาจะอยู่ที่นั่นเสมอ และมีความสามารถพิเศษที่จะรู้ว่าบอลจะตกลงไปที่ไหน คริสเตียโนก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน และนั่นคือความคล้ายคลึงกัน นอกเหนือจากนั้น พวกเขาเป็นผู้เล่นที่แตกต่างกัน และนิสัยก็แตกต่างกัน แต่ความกระหายที่จะทำประตูให้ได้เรื่อยๆ เพื่อช่วยทีม ตรงนั้นคล้ายกันมาก ฮาแลนด์ทำไปแล้ว สามสิบสาม ประตูในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดสำหรับฤดูกาลที่แข่ง สามสิบแปด เกม และน้อยกว่าอลันเชียเรอร์และแอนดี้โคแค่ประตูเดียว แต่เชียเรอร์และโคทำ สามสิบสี่ ประตูในฤดูกาลที่มีแข่งขันกัน สี่สิบสอง นัด ส่วนโรนัลโดเป็นผู้เล่นพรีเมียร์ลีกคนสุดท้ายที่คว้าบัลลงดอร์ได้ หลังจากช่วยให้แมนยูคว้าแชมป์อังกฤษและแชมป์ยุโรปในปี สองพันแปด คาริมเบนเซม่าของเรอัลมาดริดคือเจ้าของรางวัลนี้คนปัจจุบัน หลังผลสำรวจที่ได้เห็นเควินเดอบรอยน์ของแมนซิตี้จบอันดับ สาม ตามหลังแข้งชาวฝรั่งเศสและซาดิโอมาเน่ แมนซิตี้สามารถขึ้นจ่าฝูงได้เมื่อเอาชนะฟูแล่มที่คราเวนคอตเทจ หลังจากที่ฮาแลนด์ยิงได้หนึ่งประตูและทำสองแอสซิสต์ให้เดบรอยน์ในเกมถล่มชนะอาร์เซนอล สี่หนึ่ง ที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันพุธที่ผ่านมา และพวกเขาจะเผชิญหน้ากับเรอัลมาดริดในรอบรองชนะเลิศของศึกแชมเปี้ยนส์ลีก และจะพบกับคู่แข่งอย่างแมนยูใน เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศ ฮาแลนด์วัย ยี่สิบสอง ย้ายจากดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าด้วยค่าตัว ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว เขาทำแฮตทริกไปแล้ว หก ครั้ง และยิงคนเดียว ห้า ประตูในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่เอาชนะแอร์เบไลป์ซิก เจ็ด ประตูต่อศูนย์ เรือใบ สาลิกาดง ถอยออกจากวงแข่งขันแย่งเมสันเมาท์ แมนเชสเตอร์ซิตี้กับนิวคาสเซิลถอนตัวออกจากความสนใจตัวเมสันเมาท์กองกลางทีมชาติอังกฤษของเชลซี ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงาน แมนเชสเตอร์ซิตี้และนิวคาสเซิลหนึ่งในสโมสรที่จับตามองสถานการณ์ของเมาท์ ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ยื่นซื้อจากเชลซีในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ รายงานข่าวระบุว่าแมนซิตี้ปรารถนาจะได้เมาท์มาร่วมทัพ แต่เป้าหมายหลักในการเสริมทัพ ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้อยู่ที่ตำแหน่งอื่นมากกว่า ขณะที่นิวคาสเซิล แม้มีงบประมาณเสริมทัพไม่น้อย แต่มองว่าค่าตัวที่เชลซีตั้งเอาไว้สูงเกินไป สำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาเพียง สิบสอง เดือนสุดท้าย สำหรับเมาท์คาดว่าจะอำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในซัมเมอร์นี้ หลังจากล้มเหลวในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเชลซี ประเด็นสำคัญอยู่ที่เรื่องตัวเลขค่าจ้าง ส่งผลให้ฟอร์มการเล่นของกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปี ตกต่ำลงอย่างน่าใจหายในฤดูกาลนี้ ทั้งนี้ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลจึงตัดคู่แข่งไปได้สองราย แม้จะมีเพิ่มเข้ามาคือบาเยิร์นมิวนิก ที่เทรนเนอร์โทมัส ทูเคิลกระตือรือร้นที่จะดึงกองกลางทีมชาติอังกฤษไปร่วมงานกันอีกครั้งในบุนเดสลีกา ชื่อยังขายได้เสมอ ผีแดงเรือใบ เชลซี เปิดศึกแย่งเนย์มาร์เสริมเกมรุก เนย์มาร์ซึ่งมีข่าวส่อแยกทางกับปารีสแซงต์แชร์แมง ล่าสุดมีกระแส ตกเป็นเป้าหมายของ สาม ทีมดังอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ และเชลซี เว็บไซต์ฟีชเคสรายงาน เนย์มาร์กองหน้าจากปารีสแซงต์แชร์แมงแห่งลีกเอิงฝรั่งเศส ตกเป็นเป้าหมายของ สาม ทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แก่ แมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด และเชลซี สำหรับเนย์มาร์มีกระแสข่าวย้ายออกจากแปแชร์มาโดยตลอด ล่าสุดมีข่าวว่าสโมสรเองก็พร้อมปล่อยแข้งรายนี้ออกจากสังกัด โดยเจ้าตัวอาจจะหาทาง ย้ายกลับอดีตต้นสังกัดอย่างบาร์เซโลนาหรืออาจพิจารณาทางเลือกอื่น รายงานระบุสามสโมสรดังแห่งอังกฤษ ต่างสนใจเนย์มาร์ โดยเฉพาะแมนยูดูเหมือนจะเป็นสโมสรที่จริงจังกับเรื่องนี้ และมีโอกาสสูงที่สุด แต่แมนซิตี้เองก็ต้องการเสริมขุมกำลังในแนวรุกให้แกร่งขึ้นเช่นกัน ขณะที่เชลซีก็มีท่าทีว่าจะพร้อมลงทุนเพื่อดึงดาวดังเข้าสังกัดเพิ่ม ทั้งนี้เนย์มาร์ย้ายจากบาร์เซโลนามาอยู่กับแปแชร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโร ลงเล่นให้กับต้นสังกัดปัจจุบันไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นัดรวมทุกรายการ ยิงไป หนึ่งร้อยสิบแปด ประตู ไคล์ วอลเกอร์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไม่มีแผนอำลาทีมในซัมเมอร์นี้ แม้ไม่สามารถยึดตัวจริงได้สม่ำเสมอก็ตาม วอลเกอร์หลุดเป็นตัวสำรองในระยะหลัง เป็นผลมาจากการหยุดพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บในช่วงเวลาหนึ่ง บวกกับการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในช่วงหลัง ทำให้แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษถูกเมิน กองหลังวัย สามสิบสอง มีสัญญาอยู่กับแมนซิตี้ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้หลายสโมสรจับตามอง และสนใจคว้าตัวในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ หนึ่งในนั้นคือแอสตันวิลล่ากับเอซีมิลาน เพราะเมื่อถึงเวลานั้นสัญญาของวอลเกอร์จะเข้าสู่ช่วง สิบสอง เดือนสุดท้าย แมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมรับฟังข้อเสนอที่เหมาะสมจากสโมสรอื่นอยู่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าวอลเกอร์จะปฏิเสธโอกาสอำลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ และจะลบความผิดหวังที่เกิดขึ้น เพื่ออยู่แย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมเรือใบสีฟ้าต่อไป ในสัญญาปีสุดท้าย สำหรับวอลเกอร์ ย้ายจากแรมฮอสเปอร์ มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัวมหาศาล ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ ถึงตอนนี้พิสูจน์แล้วว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่แสนจะคุ้มค่า โดยเขาลงเล่นไปแล้ว สองร้อยสี่สิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการ ประสบความสำเร็จของแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัย เอฟเอคัพ หนึ่ง สมัย คาราบาวคัพ อีก สี่ สมัย